ขอรีวิวหน่อย palette ตาราคาถูกหลักร้อย ที่เม็ดสีแน่นแล้วก็ glitter ปัวมากที่สุด นี่นะคะ palette ตาของ บี วาย รุ่น รุ่น Mini Me นะคะ Sugar Brown Eyeshadow ตัวนี้ก็คือสีแบบนี่ ดูเม็ดสีและดู glitter ดิ แบบ อือหือ ใครอยากแบบได้เม็ดสีแน่นๆ แล้วก็ glitter ที่มันแบบ โอ้โห ทะลุไปยังโลกหน้าเลยนะ ตัวนี้เลย เขาจะมีทั้งหมดสองสีนะคะ สองสี อันนี้เป็นสี Brown Sugar นะ จะเป็นออกแนวแบบน้ำตาลอมชมพูตุ่นๆหน่อย อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีชมพู ชมพูอ่อนตุ่นๆเหมือนกันอะไรเงี้ย ลองไปดูนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ทั้งใน EVEANDBOY แล้วก็ Shopee นะจ๊ะ